สวัสดีครับ ผมอาทิซาวแอนด์ไลท์มหาสารคามอีกเช่นเคยนะครับ รับประกอบ Power Amp รับโม Power Amp ตามงบนะครับ เดี๋ยววันนี้พาพี่ๆน้าๆมารับชม Power ตัวนี้กันหน่อยนะครับ เป็น Power ที่ลูกค้าส่งมานะครับ ส่งมาให้แปลงสเปคคอนใส่ ด้านหลังแท่นเฉยๆนะครับ ด้านหลังแท่นเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับ ตัวเครื่องก็ยังคงสเปคเดิมๆอยู่นะครับ ก็ตอนส่งมาก็เกิดมีปัญหาออกซิเดนนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ ตัวนี้นะนะครับ ส่งมาจากขนส่งสีส้มนะครับเนี่ย มันจะมีตัวหนึ่งขาด ขามันขาดนะครับ ถามว่าขาขาดแค่นี้ต่อได้ไหมต่อได้ครับ แต่อย่าให้พี่ๆนะนะดูดีๆนะนะครับนี่นะตูดมันบวมมากนะมันโยกได้เลยนะพี่ๆนะนะนะสังเกตนะ มันโยกได้เลยนะถ้ามันเป็นเป็นปกตินะนี่นะ โยกไม่ได้นะนี่นะมันเสมอเลยนะนี่นะ เนี่ยโยกไม่ได้นะนี่นะอุ้ย ตัวนี้คือตูดมันมันบวมขึ้นมาแล้วนะครับบวมเนื่องจากอะไรนะครับ นี่นะ นะ เนื่องจากน้ำยาในซีมันแห้งต่างๆแล้วนะครับระวังนะตูดมันบวมมากเลยนะครับคุณลูกค้านะ ถ้าเกิดขามันไม่หักนะครับแน่นอน ผมไม่เปลี่ยน <laughs> ดีไม่ดีอาจจะมีปัญหาระเบิดปุ้งปังขึ้นมานะครับแต่ผมเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนให้เป็นนี่นะครับ ซัมวาแท้นี่ครับ ร้อยโวลต์หมื่นไมโครนะครับไม่ได้เอาของเทียมไม่ได้เอาของอะไรใส่ของใหม่ด้วยนะครับซัมวาแท้นะครับ แล้วก็ อ่าบอร์ดชุดนี้นะครับบอร์ดภาคจ่ายไฟชุดนี้น่าจะผ่านมือช่างมาแล้วนะครับโดนยำมาเละเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเอาภาพประกอบขึ้นให้ดูนะครับ อ่าจะประมาณนี้เลยนะครับก็โดนยำมาเยอะนะครับก็ อ่า ปิ้นมันกระโดดข้ามนะครับมันขาดนะครับมันทำให้ขาปลามันโยกด้วยนะครับขาปลามันโยกนะฮะ ผมตอนนี้ผมยึดให้หนาแน่นมากนะครับยึดให้หนาแน่นมากเลยนะฮะ ติดกาวใส่ให้ด้วยนะครับก็ติดกาวนะครับของเดิมอ่าอ่าสายไฟเขาโยงด้านด้านใต้ปิ้นใช่ไหมครับด้านใต้ปิ้นปุ๊บนะครับบูทนะครับบูทมันเป็นบูทเหล็กนะครับพี่พี่นานานะบูทมันเป็นรูปบูทเหล็กนะครับซึ่งมันมีขนาด ต่ำมากนะครับผมได้ลองบูทนะครับ มองเห็นไหม อ่าด้านล่างสุดจะเป็นบูทสีดำๆเนี่ยเนี่ยจะเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ผมเอาสีขาวบูทขึ้นมาอีกนะครับสี่มุม สี่มุมเพื่ออะไรนะครับเพื่อยกระดับนะครับยกระดับอ่า พี ซี บี ตัวนี้กระโดดขึ้นมานิดหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้ไปติดโครงนะครับถ้าติดโครงปุ๊บนะครับมันเสี่ยงที่จะ ไฟ ดี ซี รั่วลงโครงทำให้อาจจะช็อตอาจจะดูดนะครับคนได้เลยนะครับ เพราะว่าไฟ ดี ซี bridge rectify ออกมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเลยนะ ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเลยนะโอเคตัดตัดจุดจุดนี้ออกดีกว่านะครับ ก็เช็คให้เรียบร้อยแล้วแหละนี่ครับ นี่นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับ เป็นจุดที่เราแปลงใส่นะครับ แปลง speakon ใส่แล้วก็เดินระบบสาย นะครับ จริงๆเราจะใช้ท่อหดก็ได้นะครับ ท่อหดก็ได้ แต่ตัวนี้ผมเอาเป็น เทปดำนะครับ แล้วก็รัด cable tie ไว้อีกรอบนะครับ แล้วก็ติดกาวไว้อีกหนึ่งรอบด้วยนะครับ หนาสามชั้นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ กลับด้านหลังมาให้ชมนะครับ กลับด้านหลังมาให้ชม แล้วก็จะชี้แจงด้านหลังแท่น แล้วก็จะทำการ on เครื่อง test เสียงให้ชมว่าโมดูล เดิมๆนะครับ ผ่านการ rectify เล็กน้อยนะครับ ก็ไม่ใช่โมไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ ก็จะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเอาเอาหลังแท่นมาให้ชมครับ ครับผมนี่คือหลังแท่นที่เรา แปลงนะครับ แปลง แปลงเป็น speakon เสริมนะครับเข้าไปนะครับ สำหรับลูกค้าที่เอาไปใช้เป็นแบบ speakon นะครับ แบบแท็บดำแดงก็ได้ด้วยนะครับ แยก channel นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ channel บนจะเป็นหนึ่งเสมอนะครับ channel ล่างจะเป็นสองเนาะนะครับ ชี้แจงลูกค้าผมไม่ได้ mark ไว้ให้นะ นะครับ ลูกค้าก็ชมคลิปนี้ไปเลยนะครับ จริงๆแล้วนี่ครับสำหรับงานประมาณนี้จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยจะรับไว้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผมกลัวขนส่งมันทำให้มีปัญหาเหมือนแท่นนี้นี่แหละ ผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เวลามันเช็คอะไรเวลามันมีปัญหาดีนะครับ ตัวนี้เป็นแค่คาปานะครับ ก็ถือว่าได้เช็คอ่า power เช็คตัวเครื่องไปในตัวด้วยนะครับ แต่สำหรับท่านอื่นนะครับ ซึ่งมันมีปัญหาเช่นบอร์ดมันแตกอะไรแตกต่างๆนะนะครับ กลายเป็นอะไรไม่มีเลยนะครับผมผมไม่มีอะไรงานซ่อมเลยนะนะครับ ส่วนมากมีแค่งานโมกับงานประกอบเฉยๆนะครับ ก็คือเป็นบอร์ดไดตลาดทั่วไปนี่แหละที่ผมลงนะครับ ไม่ใช่บอร์ดอของโรงงานแต่อย่างใดนะครับ ถ้าอะไรโรงงานเนี่ยจะไปหาซื้อมันก็ยากครับผม มันก็ยากบางตัวก็ลบเบอร์ลบนู่นลบนี่ไปนะครับ ก็หลากหลายประเภทหลากหลายรายการไปนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านหน้าอีกรอบหนึ่งครับ ผมหลังจากที่ชมหลังแท่นไปนะครับ ก็มาชมหน้าแท่นต่อนะครับ ส่วนระบบหน้าแท่นต่างๆ ยังคงเอกลักษณ์ของเดิมไฟวิ่งต่างๆ ไฟ on protect ไฟต่างๆ ยังติดหมดเหมือนเดิมนะครับ คุณลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ ทางเราไม่ได้ไปแตะต้องของลูกค้าแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ ก็มีจะแก้ไขให้มันใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ใช้งานให้ไม่มีปัญหานะครับ ทางเราก็รับดูแลให้เหมือนเดิมนะครับ ถึงจะไม่ใช่ทางค่ายเราก็ตามนะครับ ถึงจะไม่ใช่ทางค่ายเราก็ตาม เราดูแลให้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะมา on เครื่องพร้อม test เสียงให้ชมกันดีกว่านะครับว่า โมดูลชุดนี้จะเสียงประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมขอต่อปลั๊กมาเตรียม test ให้สักครู่ครับ ผมต่อปลั๊กไฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต่อดอกลำโพง Channel A อยู่นะเนี่ยครับฝั่งซ้ายนะครับ ต่อกับตู้อะไรนะครับ มอนิเตอร์บ้านๆเลยนะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ ต้องขอโทษพี่ๆนาๆด้วยนะครับ อ่าหลายๆท่านก็สอบถามเข้ามาว่า อ่าโมซีแล้วเสียงดีขึ้นไหม <laughs> โมซีมันไม่ได้ทำให้กำลังวัตต์เพิ่มขึ้น ไม่ได้ทำให้เสียงมันเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะครับ แรงจ่ายนะครับ แรงจ่ายสำคัญมากนะครับ แรงจ่ายนะครับเป็นหัวใจหลักที่จ่ายกระแสนะครับ ให้มาเลี้ยงชุดโมดูลต่างๆนะครับ ว่าจะอิ่มไม่อิ่มนะครับรองลงมาก็จะเป็นชุดบอร์ดนะครับ ชุดบอร์ดเป็นชุดรองรับโหลดนะครับ ว่าให้มันอ่าโหลดที่ประมาณไหนนะครับโหลด แปด โอห์ม โหลด สี่ โอห์มนะครับ หรือโหลด สอง โอห์มนะครับ บางรุ่นถ้าแรงจ่ายมันถึงนะครับในการโหลดยิ่งโหลดกำลังวัตต์มันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ หรือนะครับบางรุ่นยิ่งโหลดกำลังวัตต์มันก็ยิ่งน้อยลงนะครับ มันก็มีหลายองค์ประกอบนะครับ ก็ ผมอาจจะชี้แจงให้ไม่ได้หมดนะครับ คุณลูกค้านะนะครับ ก็มาเข้าเรื่องในตัวนี้ดีกว่านะครับ ปล่อยสัญญาณเสียงผ่าน iPad นะครับ เข้าหลังแท่นโดยตรงเลยนะครับ ไม่ได้ผ่านเครื่องปรุงแต่อย่างใดนะครับ ก็จะออนเครื่องเลยนะครับ เปิดเครื่องเลยครับ ต่อตรงนะครับ อ่า Protection on นะครับ ฟังเสียง Channel ซ้ายกัน อ่า เดี๋ยวผมต่อต่อลำโพงก่อน ต่อลำโพงเรียบร้อยฟังเสียงครับ อ่า พี่ๆนานาลองสังเกตดูนะครับว่าโมดูลชุดนี้จะออกแนวเสียงไปทางอ่าแสบๆนิดนึงนะครับ กลางแหลมออกแนวแสบๆนิดนึงนะครับก็มันจะต่างจากโมดูลที่ผมประกอบไปนะ พี่ๆนานาลองฟังดีๆนะครับ ว่าอ่าอย่างเช่น เอ บี หกร้อย ของผมนะครับถ้าเอามาขับมอนิเตอร์ประมาณใบหนึ่งอย่างเงี้ยยิ่งฟังยิ่งสนุกยิ่ง ยิ่งม่วนนะครับยิ่งม่วนนะครับบ้านเฮาก็เอิ้นว่าแฮงม่วนนะครับแฮงเปิดแฮงม่วนนะครับแต่ตัวนี้นะครับยิ่งเปิด อ่าจะออกแนวกัดหูนิดนึงจะออกแนวกัดหูนิดนึงนะครับฟังอีกรอบครับ อ่ะก็ <laughs> เสียบหูคือจังหวะแหละเนาะนะครับเดี๋ยวจะสลับมา channel ที่สองกันนะครับก็ไม่ได้เร่งแรงครับไม่ได้เร่งแรงเหมือนเดิมก็ test ให้ชมคร่าวๆนะครับเพราะว่าหม้อแปลงไฟสูงขนาดนี้นะครับลูกใหญ่ขนาดนี้ก็ติดมือแน่นอนครับติดมือแน่นอนนะครับถ้าลงเป็น class D นี่ยิ่งจำเลยนะครับรองรับขับเบสเนี่ยข้างละสองแน่นๆหนึบๆเลยนะครับถือว่าสบายๆเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมขอสลับมาเป็น channel ที่สองกันสักครู่ครับ โอเคเดี๋ยวมามาชม channel ที่สองกัน channel ซ้ายนะครับโอเค ครับ volume ก็เริ่มจะมีปัญหาแล้วนะนะครับ <laughs> ก็แสบหูเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ volume เริ่มจะมีปัญหาแล้วนะครับแต่เร่งไปช่วงกลางๆนะครับกลางๆถึงช่วง peak ๆก็น่าจะหายนะครับเป็นแค่ช่วงต้นๆเฉยๆ นะครับก็คืออาการข้อแคกนั่นแหละนะครับก็ รอนะครับเวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนยกคู่ไปเลยนะครับเวลาใช้งานก็ใช้งานยาวๆไปเลยนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนทีละข้างนะครับ ถ้าเปลี่ยนหนึ่งข้างแล้วนะครับเดี๋ยวฝั่งนู้นก็เปลี่ยนอีกนะครับเวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนยกคู่ไปเลยนะครับ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปเสียงนะครับเวลาปิดเปิดเครื่องก็ไม่มีกระชากนะนะครับก็คือตัดการทำงานโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หลายๆท่านก็ สอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับผมก็พยายามอธิบายให้เข้าใจนะครับ บางครั้งบางทีการพิมพ์ให้ลูกค้าไปอ่านหรือ พิมพ์ข้อความเสียงให้ลูกค้าไปชมนะครับมันอาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับ ก็เลยจะขอทำคลิปนี้เป็นคลิปเสริมนะครับว่าการเพิ่มคาปาไม่ได้ทำให้กำลังวัตต์มันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะอยู่ที่แรงจ่ายอย่างที่ผมได้ชี้แจงไปเลยนะครับแรงจ่ายคือหัวใจหลักเลยนะครับรองลงมาก็เป็นชุดบอร์ดชุดบอร์ดก็คือตัวนี้แหละนะครับ หรือนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น class D นะครับ class D มันรองรับที่สองโอห์มอยู่แล้วนะครับแค่ sink ตัวเล็กๆขนาดนี้นะครับแค่ sink เล็กๆขนาดนี้นะครับ อ่ะพี่ๆนะนะลองคิดดูนะครับ มันขับ สิบสอง นิ้วเนี่ย ข้างละสี่นะครับ พี่ๆนานานะนะเนี่ยดูนะครับ สิบสอง นิ้วข้างละสี่นะครับ สิบห้า นิ้วข้างละสาม สิบแปด นิ้วโครงปั๊มในข้างละสามได้เลยนะครับ เนี่ยตัวเล็กๆขนาดนี้นะครับ แล้วก็พี่ๆนานาดูสังเกตดูตัวนี้นะครับ ซิงค์ใหญ่ๆนะครับ มันก็รองรับได้แค่ข้างละสองนะครับ ถามว่าเล่นข้างละสามเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ อุณหภูมิความร้อนมันก็จะเพิ่มขึ้น แต่ตัวนี้ มันก็ไม่เพิ่มนะครับ class D มัน บอร์ดเล็กๆแค่นี้นะครับ ตัวแค่นี้คือสอง channel นะครับ จริงๆมันเป็นรุ่น bridge นะครับ รุ่น bridge นะครับ ผ่านการถอด R นะครับ หกจุดแปด เค แล้วก็ถอด R ไอ ซี แล้วก็มีชุดด้านหลังออก สาม จุดนะครับ ก็คือเป็นการแยกสเตอร์นะครับ ก็ตัวนี้เป็นของอาทีมงานที่ชัยภูมินะครับ ก็ให้แกผลิตให้รัวๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ เนื่องจาก อ่า ไอ อาร์ นะครับ ไอ อาร์ ก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับ จากการขนส่งนะครับ อาจจะล่าช้านิดนึงนะครับสำหรับพี่ๆน้าๆที่ อ่าส่งเครื่องมาโมนะครับ ที่กำลังรอค่าดีอยู่ ตอนนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พี่ๆน้าๆนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นรุ่นท็อปขึ้นมานะครับ เพราะว่าพี่ๆน้าๆงบงบงบไม่สูงมาก มันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ที่เป็นแกนสีฟ้าประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแกนดำนะครับ เป็นอะไรคัดเกรดขึ้นอีกไปหนึ่งเท่าตัวเลยนะครับ ก็ราคามันจะสูงขึ้นมากๆเลยนะครับ ก็จริงๆแล้วแกนดำๆประมาณนี้เขาใช้กับ bridge นะครับ เป็นบอร์ด bridge ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่สำหรับผมชอบแหวกแนวชอบแปลกๆนะครับ เอามาเป็นสเตอร์ดีกว่านะครับ บอร์ดแค่นี้เป็นสเตอร์ สเตอร์ก็คือสอง channel นะครับ บอร์ดแค่นี้นะ ใครจะทำสี่ channel ก็ตัวนี้ลงสองบอร์ดจบเลยนะครับ ถ้าแรงใจถึง สิบสอง ข้างละสี่ลากกันเข้าไปนะครับโหหลับตับไหมกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะต้องขอปิดคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ คลิปหน้าก็เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ บอร์ด class D ตัวนี้ให้ชมว่า แกนดำนะครับกับแกนฟ้า ต่างกันขนาดไหน พี ซี บี อะไร ต่างกันจากตัวที่ผมปิดงานรุ่นราคา Super Save ขนาดไหนนะครับ ตัวนี้เป็นราคากระโดดขึ้นเท่าตัวเลยนะครับ พวกตระกูล MOSFET ก็เป็น ตัวท็อปขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวให้ให้ test เสียงให้ฟังว่าจะประมาณไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ต้องจะ ขอลาไปก่อนนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยเด้อนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามหนึ่งแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่างบ้านๆให้ ผมด้วยเด้อนะครับ เดี๋ยวใครสนใจ power งานประกอบ power งานโม หรือใครมี power amp ที่พังอยู่แล้วที่มันเสียอยู่แล้วไม่ได้ใช้งานก็ส่งมาให้เราโมได้มาอัปเกรดได้ หรือจะเอามาขายก็ได้นะครับ เพื่อจะหมุนเป็นตังเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ เอาไปเลี้ยงครอบครัวนะครับผม โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะทำการปิดฝา แล้วก็จะแพ็คของเตรียมส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถึงจะไม่ใช่เป็น power bank ของผมนะครับ ผมก็ดูแลให้อย่างดีนะครับ เช่นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้า ไม่ใช้งานดีๆระเบิดนะครับ คุณลูกค้านะ ระเบิดนะ เดี๋ยวผมเอาตัวระเบิดให้ชม ใส่หนอตัวระเบิดไหม นี่ <laughs> ระวังนะครับ ระวังนะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างนะครับ โอเค จะมีอายุการใช้งานของมันนะครับ โอเค คลิปนี้นะผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ